สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลี จากหนังสือเรียนภาษาเกาหลี ม.โซลเนาะวันนี้เราก็จะมา สรุปนะครับในส่วนของมัลฮากีอิล speaking หนึ่งนะครับผมของบทที่สี่ก็คือเป็นบทสนทนาเนาะทีนี้ก่อนที่จะไปดูบทสนทนานะครับผม มันมีคำศัพท์ใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคำศัพท์ใหม่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกานะครับ เนาะ โอเคมาแล้ว โอเคครับอ่าคำแรกนะครับผม อ่า ชัดจิบ ชัดจิบนะครับผมก็คือร้านชานั่นเองครับ Tea House อ่าแล้วก็คำต่อมานะครับ อ่า Seoul the capital of South Korea ก็คือเมืองหลวงของ เกาหลีใต้นะครับผมก็คือโซลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ชิแนชิแนก็คือในเมืองนะครับผม downtown แล้วก็ sightsee ก็คือคูคยองฮาดาก็คือการเดินเที่ยวชม ทัศนียภาพนะครับผม คูคยองฮาดาเนาะคำต่อมานะครับผมช้อปปิ้งฮาดาก็คือช้อปปิ้งนั่นเองครับ to shop ก็คือช็อปซื้อของ นู่นนี่นั่นเนาะช้อปปิ้งฮาดาคำสุดท้ายนะครับผม ยอนกึก ยอนกึกมันคือมันคือการแสดง อ่าเนี่ย theater play ก็คือมันคือการแสดงไอ้ละครนะครับผมแต่อันเนี้ยมันเป็นศัพท์เฉพาะเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ยอนกึกการแสดงละครจริงๆมันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวลองยังไงก็ลองไป search กันดูนะครับผมว่ามันอาจจะเป็นการแสดงแบบเฉพาะของเกาหลีอะไรประมาณเนี้ย อืมอาจจะเป็นละคร แนวไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ละครพื้นบ้านหรือละครรักๆดราม่าอะไรผมก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไป search ดูเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่จะไป แปลนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังสำเนียงเขาเนาะ โอเค สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ซีดี
여기가 인사동이에요?
네, 인사동이에요.
인사동에서 뭐 해요?
차를 마셔요. 인사동에는 찻집이 있어요.
อ่าโอเคจบไปแล้วนะครับมาเรามาดูกันว่าสองคนนี้เขาคุยอะไรกันอันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างคุณยูจินเนาะอ่าผู้หญิงคนนี้นะครับผมอ่ายูจินก็คือคนนี้แล้วก็โอเคเดี๋ยวผม ย่อขนาดปากกาก่อนนะครับอ่ายูจินกับอ่าชองอูนะครับผมชองอูก็เป็นผู้ชายคนนี้เนาะอ่ายูจินเนี่ยเขาถามว่า อ่ายอกี้ก็คือที่นี่นะครับผมยอกี้กาอันนี้ก็คือเน้นเฉยๆว่า เป็นอันนี้ผมก็ จะไม่อธิบายคำช่วยแล้วเนาะอ่าโอเค อ่าอินซาดงเป็นชื่อเมืองนะครับผมอีเอโยอันนี้ก็คือเป็นที่นี่ คืออินซาดงใช่ไหมคะ เน ครับผม อินซาดง 이에요 ครับผม คือ อินซาดงครับ อ่า แล้วยูจินก็ถามต่อว่า อินซาดงเอซอ เอ๊ะ เอซอ อันนี้มันเป็นคำช่วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราเรียนไปหรือยัง อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเราเรียนไปหรือยัง ผมจำไม่ได้ <laughs> แต่เดี๋ยวผมอธิบายใหม่แล้วกันนะครับ มันคือไวยากรณ์เนาะ ก็คือสถานที่ ที่ไหนก็แล้วแต่ตามด้วยคำช่วย เอซอ นะครับผม แล้วก็ อ่า ตามด้วย ส่วนมากจะตามด้วย verb เนาะ เป็น เป็นแบบรูปประโยคอะ อ่ะ ผมขอเขียนคำย่อเป็นปยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว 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 อ่ะ ออก verb จะตามด้วยประโยคที่ ที่แบบบ่งบอกถึงการกระทำก็คือ เอซอ เนี่ย ตามด้วยสถานที่เนาะ ก็คือทำ verb ตัวนั้นที่สถานที่นั้นๆ เช่น อ่า อ๋อ เราน่าจะเรียนไปแล้วแหละ เราเรียนไปแล้วเนาะ อ่ะ ชิกตัง เช่น เช่นนะครับ ชิกตังเอซอ ชิกตังเอซอ อ่า มกโย มก อ่า มกโย ก็คือ อ่า ชิกตัง ก็คือโรงอาหารนะครับ เอซอ อันนี้เป็นชี้สถานที่เนาะ ก็คือที่โรงอาหารทำอะไร มกโย ก็คือกินนะครับผม ก็คือกินที่โรงอาหาร อ่า ผมลืมใส่ น่าจะกินข้าวเนาะ พับบืน เราเรียนมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปใส่เอาเอง พาบึน พาบึน มกโย ก็คือกินข้าวที่โรงอาหารนั่นเองนะครับผม อ่า คำช่วยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทวนไปในตัว อ่า โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเข้า อ่า กลับมาเข้าบทสนทนาเราดีกว่าเนาะ อ่า อินซาดงเอซอ ก็คือที่อินซาดงเนี่ย มอ อะไร โม แฮโย แฮโย ก็คือมาจากคำว่าฮาดานะครับ ที่แปลว่า อ่า ทำ อ่า ทำอะไรที่อินซาดง ที่อินซาดงเนี่ยนะ ทำอะไรหรอ อ่า แล้วก็ อ่า ชองอูนะครับ ก็ตอบ ชารึน มาชอโย อ่า ชา ก็คือชานั่นเองครับผม อ่า รึน เป็นคำชี้กรรมนะครับผมว่า ชี้ก็ว่าชาตัวนี้เป็นกรรมนะ กรรมมันโดนอะไร มันโดนเราดื่มนั่นเอง อันนี้มาจากคำว่า มาชิดานะครับ อ่า โทษทีนะครับผม ตัวมีอึมผมเขียน อ่า โอเค มาชิดาที่ผันเป็นรูปโยนะครับผม อ่ะ มาชิดาตัดดาออกใช่ไหมครับ เราจะผันเป็นรูปโยเนาะ ตัดดาออก แล้วมันเป็นสระอื่นใช่ไหมครับผม มันก็จะ อ่า กด มันก็จะตามด้วย เอ๊ะ ตรงนี้เขียนไม่ได้ อ่า มันก็จะตามด้วย อโย นั่นเองครับผม อ่ะ พอสระอีกับสระอมาเจอกัน ควบเข้าด้วยกันเป็นชอ นั่นเองครับ สระอก็จะเป็นมาชอโย ก็คือ อ่ะ ดื่มชาครับ อินซาดงเอนึน อ่ะ อันนี้เป็นคำชี้ ชี้ว่าอินซาดงเนาะ แล้วนึนนี่ก็ชี้ อ่ะ ที่อินซาดงก็คือ เอ่อ เอางี้เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจ คือด้วยความที่คำชี้มันมีความหมายเนาะ อ่า อันนี้มันจะชี้สถานที่เนาะ มันก็จะรวมเป็นคำเดียวกันเลย ก็คือที่อินซาดง ส่วนนึน ก็เป็นคำชี้ประธานเนาะว่าเราคุย อ่า ว่าเราเน้น อันนี้เป็นประธาน เน้นอะไร เน้นที่ เรามองว่ามันเป็นคำเดียวเนาะ อินซาดงเง ก็คือที่อินซาดง นึน นึนเป็นคำชี้ อินซาดงเง ก็คือที่อินซาดงเนี่ยนะ ชา ชาจีบี ชา อ่า ชา ชาจิบนะครับ ก็คือหมายถึงร้านชาตัวนี้เนาะ แล้วก็ e เป็นคำชี้ ชี้ว่าร้านชาเนี่ยมี อันนี้เป็นไวยากรณ์เนาะ e อิซอโย ก็คือมี มีอะไร มีร้านชานั่นเอง อ่า แล้วก็อย่าลืมลากเสียงนะ เมื่อกี้ในเสียงเขาลากเสียงเนาะ ชาจิบี อิซอโย ก็คือที่อินซาดงเนี่ยนะ มีร้านชา ครับผม ทำนองนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็ อันนี้ข้อหนึ่งเขาพาทำไปแล้วเนาะ ส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมนะครับผม ลองหัดเอาไปทำ ไปเปลี่ยนนะครับ ตามสีที่เขาให้มา อันนี้ผมก็จะไม่บอกแล้วเนาะ ก็คือถ้าใครเรียนมาจาก อี พี ก่อนหน้านี้ก็จะรู้แล้วว่า เขาให้เอาสีคำไปเปลี่ยนตามสีไปแทนสีในประโยคสนทนาตัวอย่าง แล้วก็ให้เราหัด ท่องเนาะ แล้วเราก็จะจำได้ ส่วนตัวอย่างข้างล่างอันนี้ผมก็จะไม่ได้เฉลยนะครับผม ก็ ลองไปหัดทำมานะครับ ผมจะได้คล่อง เดี๋ยวผมพาเฉลยแล้วกันเนาะนิดหน่อย อ่ะ ยอกิกา ออดิเยโย อ่ะ ที่นี่คือที่ไหนนะครับผมก็จะเป็นบทสนทนาสั้นๆ อ่า มยองดงเยโย อ่า คือเมียงดงค่ะ ยอกิเอซอโมเฮโย อ่า ทำอะไรที่นี่หรอ อ่า มยองดงเอซอช้อปปิ้งเฮโย ก็คือ อ่า ที่ช้อปปิ้งที่เมียงดงเนาะ อันนี้มาจากคำว่าช้อปปิ้งฮาดาใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปโย อ่า อันฮาดา ถ้าศัพท์ verb ฮาดาเนาะ เปลี่ยนฮาดาเป็นเฮโยได้เลย ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นช้อปปิ้งเฮโย อ่า แล้วก็มยองดงเอนึน อ่า 백화점이 있어요 อ่า 백화점 หมายถึงห้างสรรพสินค้านะครับผม แล้วก็ 이 있어요 เป็นไวยากรณ์เนาะ ก็คือว่ามีอะไรมีห้างสรรพสินค้า อ่า ที่เมียงดงเนี่ยนะ มีห้างสรรพสินค้าอยู่ อ่า ก็เลยไปช้อปปิ้งเนาะ ครับ ทำนองนี้ ก็เดี๋ยวลองไปแต่งประโยคมาแล้วกันเนาะ